เออ คือเคสนี้นะคะ จริงๆแล้วตัวเขาอ่ะอยากมาเล่ามาเล่าไม่ได้ พี่มดก็เลยเชิญน้องสาวมานะ เชิญน้องสาวมาเล่านะคะ เดี๋ยวพี่มดจะโทรหาน้องเกด แต่ว่าก่อนจะเล่าตรงนี้อ่ะ พี่มดโชว์ เธอโชว์รูปน้องเกดก็ได้ พี่มดขออนุญาตเล่า เล่าประสบการณ์ตรงนี้พวกเราฟัง เนื่องจากว่า เอ่อ เคสที่จะเล่าเนี่ยค่ะ เป็นเคสของลูกศิษย์ติดปีกรุ่น ห้าห้า ชื่อ ชื่อว่าน้องออย เป็นผู้ชายนะคะ เดี๋ยวค่อยโชว์ เดี๋ยวค่อยโชว์รูป จึงขออนุญาตนี่ขออนุญาตน้องสาวมาแล้วนะคะ เอ่อ เพื่อนๆคะ วันเรานะคะ น้องออยนะมาเรียนติดปีกรุ่น ห้าห้า นะ แล้วน้องออยก็ เอ่อ ทำงานแบงก์มาก่อน แล้วก็ เอ่อ อาจจะจำผิดก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าน้องออยมาอยู่ใน เอ เอ อยู่ในชุมทอง สองสี่ นะคะ เดือนธันวาปี หกสิบ นะคะ น้องออยได้เลื่อนเป็นผู้บริหารใหม่ วันที่หนึ่งธันวา ประมาณวันที่ เก้าสิบ ธันวา ประมาณวันที่ สิบ ธันวา พี่มดมีพิธีการต้อนรับน้องใหม่ของสโม-ของชมรม เขาเรียกว่า เอ่อ สโมสรผู้บริหารสำโรง พี่มดก็ได้สัมภาษณ์น้องออยนะครับ เป็นหนุ่มไฟแรงที่แบบอยากจะเป็นที่หนึ่ง อยากจะสร้างคน อยากจะมีทีมงานเยอะๆ ในวันที่สิบ แล้วน้องออยนะคะ ก็แต่งงานในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ ขึ้นตำแหน่งวันที่หนึ่งนะ สัมภาษณ์ต้อนรับกันนะ เอ่อ พิธีต้อนรับน้องมันประมาณวันที่สิบ แล้วก็แต่งงานวันที่ยี่สิบสี่ ธันวา แล้วน้องออยก็เกิดวันที่ ฉลองวันเกิด สามสิบ ธันวา อ่า ที่จังหวัดตราดนะคะ แต่ว่ามันก็มีเหตุเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ใน ในเดือนธันวาเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องดีดีๆ แล้วก็เรื่องไม่ดีเกิดขึ้น วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะ นี่คือน้องสาวของน้องออย ชื่อน้องเกด เดี๋ยวพี่มดจะโทรหานะ สามสิบเอ็ด ธันวาปี หกสิบ นะคะ น้องออย อ่ะ ปุ๊บ ดูน้องออยนิดนึงสิ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู โทรก่อน อ่า โอเค เกดพูดได้เลยค่ะ อืม ฮัลโหลสวัสดี
ฮัลโหลค่ะ
โอเค เกดพี่มดขอบคุณแทนผู้ชมทางบ้านนะ ทุกๆคนที่เกดจะมาเล่าแทนน้องออยนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เมื่อกี้พี่เล่าไปแล้วเนาะ เกดฟังเนาะ
ค่ะ
ในเดือนธันวาพี่พูดถูกไหมคะ
ฟังอยู่ค่ะ
เขาแต่งงานวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา
อ่าถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ววันที่ สามสิบ ก็เป็นวันเกิด ฉลองวันเกิดครบอายุกี่ กี่ปีของ ของออยนะคะ
อ่าครบอ่าตอนนั้นสามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่ นะคะ แล้วแต่งงานฉลองวันเกิดสามสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะคะ น้อง น้อง น้องเกด
อ่าวันที่สามสิบเอ็ดอะค่ะก็คือวันนั้นเกดอยู่ที่บ้านเนาะอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะก็คือได้รับโทรศัพท์จากจากพี่สะใภ้ก็คือแฟนพี่ออยอะค่ะว่าเกิดอุบัติเหตุพี่ออยโดนรถชน
อือฮึ
ค่ะก็วันนั้นก็เลยขับรถกันไปคือมันอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยอะค่ะ
อ่า แล้วไงคะ
ใช่ ก็พอไปถึงก็คือภาพภาพที่เห็นก็คือ อ่า เขาปั๊มหัวใจอยู่ตรงกลางถนนเลยค่ะ เพราะว่าโดนชนเป็นถนนสายหลักเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เขาก็ปั๊มหัวใจกัน แล้วก็สักพักหนึ่งก็เหมือน เหมือนไม่ไหวก็ต้องรถพยาบาลมา ตอนแรกก็จะมีเป็นรถกู้ภัยอะค่ะมา แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ย้ายไปที่โรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาล แล้วก็ไปปั๊มหัวใจต่อที่ ที่โรงพยาบาล แต่ว่าก็คือ ก็คือ อ่า ตรงนี้ก็
อ่าแล้วหมายความว่าพี่ชายถูกรถชนพี่ชายพี่ชายถูกรถสิบล้อใช่ไหมถูกรถเท่าที่เท่าที่คุย
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
อ่าชนในขณะที่กำลังจะไปไหนอะตอนนั้นอะมันกี่โมงคะตอนนั้นอะ
อา ตอนนั้นจะประมาณ อ่า หกโมงค่ะ หกโมงครึ่งประมาณหก
หกโมงเย็นเนาะหกโมงเย็น
ใช่ ๆหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะ
ก็คือพี่ ที่พี่ พี่ แฟนพี่ออยอะค่ะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ก็คือว่าเขากำลังจะไปรับ
พี่ออยกำลังจะไปรับแฟนอ่า
อ่า ใช่ค่ะ เพื่อออกไปกิน พอดีว่าวันนั้นก็คือจะฉลองปีใหม่กันที่บ้านแฟน ก็คือบ้านพี่โอ๊ตเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะเออ
ใช่
แล้วมาเกิดรถชนตอนข้ามถนนเหรอคะ
ก็ ใช่ค่ะ ก็คือ ค เดินข้ามถนนไป น่าจะแบบข้ามถนนไปซื้อของ
อืม เออเออเออ
ใช่ แต่พอดีว่ามันเป็นช่วงเวลานั้นน่ะ มันเป็นช่วงโพล้เพล้พอดี
ค่ะ
แล้วมันเป็นทางโค้งพอดีอะค่ะ
อ๋อ
รถมาก็น่าจะไม่เห็นแหละ
อ๋อ อืมอืมอืมแล้วเขาก็มาช่วยกันมาปั๊มหัวใจอะไรตรงนั้นแล้วพาไปโรงพยาบาลไหมคะ
ใช่ค่ะ พาไปโรงพยาบาลต่อค่ะ
อืมอืม
ก็คือไปปั๊มหัวใจที่โรงพยาบาลต่อ
อืมอืมอืมแล้วสรุปว่าสรุปว่าช่วยได้
ใช่ ตรง ก็ก็เสียชีวิต ใช่ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
เพราะว่าปกติแล้วเขาปั๊มหัวใจก็ประมาณ สิบห้า นาที แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่า เอ่อ ยื้อมาให้จนถึง ครึ่ง ชั่วโมง ก็เลยแบบบอกว่าไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ให้ปล่อยเขาไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าเราต้องเป็นคนตัดสินใจอนุญาต
ใช่
เออ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า
นี่คืออันนี้คือภาพน้องออยคือถามเกดมาว่าเนี่ยน้องออยนะมาเรียนติดปีกรุ่นห้าห้ามาเรียนพร้อมเกดนะคะแล้วก็เป็นคนตั้งใจแล้วก็ทำ
ใช่ค่ะ
worksite อยู่แถวโคราชเนาะเออ
ค่ะ
เออนี่นี่นี่คือรูปรูปน้องออยไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็คิดถึงนะก็เลยโทรไปหาหัวหน้าเขาก็ถามว่าจะเล่าเรื่องนี้ได้ไหมเหตุผลที่เล่าเนี่ยกำลังจะบอกทุกคนว่าในหนึ่งเดือนในหนึ่งวันมันมีทั้งเรื่องดีไม่ดีเราไม่รู้ว่าชาติหน้ากับพรุ่งนี้อะไรจะถึงก่อนกันผู้ชายคนนี้ตั้งใจทำงานอยู่ เอ เอ มากี่ปีนะคะน้องออยน้องน้องออยเขาอยู่มากี่ปีนะคะเกด
อ่า พี่ออย ถ้าถึงวันที่เขาเสียชีวิต ก็คือประมาณ แปด ปีได้
เออ
อยู่ค่ะ
แปดปี
เจ็ดถึงแปด ปีได้อยู่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขึ้นตำแหน่งวันที่หนึ่งธันวานะแต่งงานยี่สิบสี่ธันวาฉลองวันเกิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่สามสิบธันวาเสียชีวิตวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพ่อกับแม่เป็นไงบ้างคะในตอนตอนที่เกิดเหตุเอาเอารูปน้องออกไปเอานี่ขึ้นมาค่ะ
อ่า ตอนที่เกิดเหตุ ก็คือพ่อกับแม่คือไม่ไหวแล้วค่ะ เป็นลมเข้าห้องฉุกเฉิน
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะทั้งทั้งทั้งสองคนเลยก็จะมีจะมีหนูกับพี่โอ๊ตแฟนเขาที่แบบนั่งอยู่ด้วยกันที่แบบมีสติ
เออ เออ แสดงว่า พี่สะใภ้เธอเข้มแข็งมากเลยเพิ่งแต่งงานแต่แต่ว่ารักกันมาก่อนอะเนาะเราเพิ่งแต่งงาน
<chuckles> ใช่ค่ะเขารักกันมาหลายปีอยู่เหมือนกัน
อืมอืม อืม ค่ะแล้วเอ่อแม่มันก็ทำใจยากอะเนาะพ่อก็ทำใจยากแต่กาลเวลามันจะช่วยได้แต่ว่าน้องออยเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ในฐานะลูกพี่
ค่ะ
สามีนะคะนั่นก็หมายความว่า บริษัทเนี่ยก็จ่ายเคลมนะคะอันนี้ก็คือสอบถามเขามานะคะที่จะมาคุยกันคือว่าน้องอะมีประกันชีวิต น้องอะมี เอ ไอ เยอะมาก แล้วน้องมีพี
ใช่ค่ะ
เอ พี เอ มันจ่ายสองเท่าเพราะว่ามันเป็นวันที่สามเอ็ด วันนักขัตฤกษ์ใช่ไหมคะน้องออย
อ่าใช่
อ่า
อ่าใช่
อ่าน้องเกดอุ้ย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> น้องเกด ก็มีประกันชีวิตมี เอ ไอ แล้วก็มี พี เอ พวกเราคะ พี เอ ก็ต้องคูณสองเพราะว่า พี เอ วันนักขัตฤกษ์นะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วที่สำคัญคือว่าเขาก็มีประกันหมู่แล้วก็มีประกันของการเป็นเป็นตัวแทนเป็นผู้บริหารเนี่ยเป็นตัวแทนในคุณวุฒิ Top Agent นะคะมันจะมีบอกว่าได้กี่เท่ากี่เท่าอันนี้จ่ายมาอีกล้านห้า แต่คราวนี้แล้วอันนี้พอจำเรื่องพี่รัตยาเล่าได้ไหมพี่รัตยาบอกว่าถ้าลูกค้าที่มี อี ซี อาร์ เวลาไปเออมีปั๊มหัวใจปรากฏว่าเคสนี้ก็จ่ายมาให้ด้วย เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะจ่ายมาด้วยใช่ไหมคะ เกต
ใช่ค่ะใช่ค่ะอี
เออ
ซี อาร์ จ่ายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะฉะนั้นก็มันมีการรักษาไงเออยังมีลมหายใจอยู่นะคะบริษัทจ้องจะจ่ายจริงๆอันนี้นะคะฉะนั้นฉะนั้นน้องน้องน้องออยเนี่ยนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไม่มีวันพรุ่งนี้อ่ะแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่แบบเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงอะนะตั้งใจทำงานเออ เกต ตั้งแต่เสียพี่ชายไปเธอซื้อสุขประกันเธอเพิ่มบ้างเปล่า
ค่ะ เพิ่มค่ะเพิ่ม
อืม
เพิ่มทุนคุ้มครองชีวิตเพิ่มด้วยอะไรด้วยค่ะ
แล้วบ้านเนี้ยมี่บ้านเนี้ยมีลูกกี่คน
ใช ก็มีกันสองคนพี่น้องค่ะ
เออ
ใช่ก็มีพี่เป็นพี่พี่ออยก็เป็นพี่ชายค่ะ
อืมนะคะเพราะว่าพี่ออยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีทุนชีวิตนะคะมีทุนชีวิตเท่าที่พี่มดจำได้นะคะประมาณล้านแปดเนี่ยนะคะแล้วก็มีประกันอุบัติเหตุอีกสามล้านห้า
ใช่
นะคะ
ค่ะ
มี พี เอ อีกสองล้านกว่าที่มัน ไม่รู้ พี เอ หรือตัวไหนพี่มดจำไม่ได้หรอกนะแต่ว่าพี่มดรู้ว่ามีของมี อี ซี เอ อาร์ มีของบริษัทเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย เยอะแยะเยอะคำว่าเยอะแยะนี่หมายความว่าพอจะให้พ่อกับแม่อยู่ได้ตอนนี้พ่อกับแม่ต้องทำงานหนักไหมคะ
ค่ะ อ่าตอนนี้พ่อกับแม่ไม่ได้ทำงานหนักค่ะแค่ดูแลดูแลสวนทุเรียนที่บ้าน
อืมอืม
ที่พี่ออยเขาเป็นคนแบบอ่าช่วยลงทุนให้ตอนนั้นคือพ่อพ่อพ่อกับแม่คือทำสวนยางค่ะตัดยางกรีดยางอยู่ที่บ้านใช่แล้วพอยางมันได้แบบต้องค่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเขาก็เลยไม่อยากปลูกยางแล้วก็เลยปลูกทุเรียนแทนพี่ออยก็ช่วยลงทุนให้ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ดูแลสวนทุเรียนค่ะ
อ่า ฮะ อืม อืมแต่ว่าความคิดถึงมันก็ยังคงอยู่อะเนาะอืม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ฮะแต่ว่าเกดก็ยังอยู่ในอาชีพนี้เกดมาตามหลังพี่กี่ปีคะ
ประมาณสองปีค่ะ
เออ คราวนี้
ใช่ค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงน้องโอ๊ตก็น้องโอ๊ตยังอยู่ใน เอ เอ หรือว่าน้องโอ๊ตไปทำอาชีพอื่นแล้วคะ
คือเป็นพาร์ตไทม์ค่ะตอนนี้ก็เลยเราก็ไปทำธุรกิจร้านค้าขายของที่ที่บ้าน
อืมอืม อืม เข้มแข็งเนาะ เข้มแข็งไหมเออนะคะฝากความระลึกถึงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
จริงๆแล้วอะตอนที่จะมาเล่าก็สุ่มเสี่ยงมากเลยแต่ว่าก็อยากให้ตัวแทนทุกคนที่พี่มดเล่านะคะแล้วน้องเขาก็มาเรียนรุ่นห้าห้าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีค่าตัวให้นึกนึกถึงเพราะว่าก่อนที่จะมีเคสของน้องออยเกิดขึ้นนะคะมีลูกศิษย์ก็มาเรียนแล้วอยู่ๆก็เจอว่าฉี่เป็นฟองแล้วก็เสียชีวิตเจอเดือนเมษาชีวิตเดือนกรกฎาแต่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ อืม
ก็อายุแค่ยี่สิบแปด นะคะอายุแค่ยี่สิบแปดแต่ว่าพอมาตรงนี้ก็เหมือนกัน น้องออยก็ทำไว้ดีมากให้เงินพ่อแม่ลงทุนแล้วก็ทิ้งเงินไว้ประมาณเกือบสิบล้านที่จะให้พ่อแม่สองคนที่อยู่บ้านนอกนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดได้ดูได้ได้อยู่ต่อไปแต่ถ้าเลือกได้พ่อแม่ก็อยากให้ลูกอยู่ ดังนั้นพวกเราอยู่ในอาชีพของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตเราบอกลูกค้าว่าดีทำทุนสูงสิแล้วพวกเราทำกันหรือยังเมื่อกี้น้องแฟรงกี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะเป็นสิบล้านกับสิบล้านแล้วสิบล้านสามารถซื้อได้ตั้งหลายอย่างซื้อโดย ยู ดี อาร์ ซื้อโดยเอ่อ Legacy ซื้อโดยซื้อคือเราทำได้หลายวิธีเพราะว่าเราเราอยู่ในอาชีพ คนที่ซื้อประกันไม่ใช่เพราะเขาต้องตายแต่เป็นเพราะคนที่เขารักต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะเกตขอบคุณที่มาแชร์มีอะไรอีกไหมคะที่จะบอกพวกเรา
ค่ะ อ่า ไม่มีแล้วค่ะ
นี่เขาบอกเขาจำไม่ได้หรอกว่าได้เท่าไหร่หัวหน้าเขาเท่านั้นที่รู้พี่โน้ตต้องขอบคุณพี่โน้ตหัวหน้าหัวหน้าของออยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ที่ที่เช็คทุกสิ่งถึงอย่างให้เขามีประกันหมู่เขามีประกันสำหรับคุณวุฒิตัวแทนนะคะ
ใช่
อี ซี อาร์ จ่ายจ้องจะจ่ายเพราะว่ามีการปั๊มหัวใจแล้วก็ประกันอุบัติเหตุเพิ่มให้สองเท่าเพราะว่าวันนักขัตฤกษ์แล้วบังเอิญว่าออยเนี่ยเขาซื้อ
ใช่ค่ะ
เอ ไอ ไว้เยอะ นะคะเขาสะสมประกันนะคะตรงนี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณที่มาแชร์นะคะดูแลพ่อให้ดูแลพ่อกับแม่ดีๆค่ะแล้วเจอกันนะวันที่โควิดมันหายจางหายไปจ้ะขอบคุณมากค่ะน้องเกดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ